เพิ่งเคยกินบักพริกหวานครั้งแรกในชีวิตหวานอีหลีเด้ได้สิได้สิว่าเว้าเล่นนี่นี่เด้อ
เฮ้ยเสียงฟังเสียงเด้อค่ะกรอบขนาด
อืม มันหวานอ่ะ
<laughs> คือสีแสบแห้ง
เอา อีหลีเอาเต่าเอาลองซิมเบิ่งเอาเดี๋ยวสิว่าตัวเอา ลองซิมเบิ่งแล้วก็บอกรสชาติ เบิ่งเคยกินบักพริกหวานครั้งแรกนี่แหละเบิ่งเบิ่งหน่วยเพิ่นเด้อเบิ่ง
เออเอาหน่วยนี้คือบ่เผ็ดว่ะ อืมหน่วยแรกคือซิมมันก็คือเผ็ดอยู่
มันเป็นจังไดรสชาติ
อืมมันก็กรอบหวาน
หวานบ่
อืม เอ้า
หวานบ่ มันหวานเลยได เพิ่งเคยกินบักพริกหวานครั้งแรกในชีวิตมันบ่มีรสเผ็ดอ่ะอืม
เอ้า เอื้อย อันกินกับเอื้อยเมื่อกี้คือเผ็ดว่ะ
อืม
อืม
อ่ะหวานเด้อ เดี๋ยวแต่เบิ่งเด้อเบิ่งต้นนี่ดกแห้งเด้อเบิ่ง
บ่เผ็ดอีหลี
แล้วเบิ่งเก็บไปเห็นบ่เนี่ย เบิ่งนี่
กินเล่นซื่อๆก็ได้เด้เนี่ย
แมน
<laughs>
คือบักแตงเลยแหม กินคือบักแตงอ่ะ
แม่น แม่น
เดี๋ยว <coughs> เบิ่ง
ถ้าจะไปถ้าจะไปกินกับไส้กรอกก็บ่คือบ่เข้าท่าแล้วล่ะเพราะมันบ่เผ็ด <laughs>
เพราะว่ามันหวาน เบิ่งเบิ่งผิดเต้าเบิ่ง
แม่น
เบิ่งเบิ่งมันดกแห้งเลย ธรรมดาเลยนี่เบิ่ง ต้นเดียวเลยนี่
อันซื้อเพิ่นก็สมมะลิเนาะยาวดี
แม่น
หน่วย <laughs> บักพริกยาว
บักพริกยาวเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาเต่าปลูกบักพริกนิโก <laughs> จังสิยาวนี้
หน่วยหน่วยมันสิบ่ดำบ่
มันดับแล้วเนาะพริกนิโก <laughs>
เออ
เออมันสิทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยเต่า โอ้นั่นหักแล้วบ่นี่ เบิ่ง พี่เต่านี่
แม่น
เบิ่งนี่เห็นบ่นี่มันดกแห้งใด
ยาวอีหลี
ฮะ
ยาวอีหลี
ยาวอีหลีเบิ่งแต่ที่สำคัญบ่เผ็ดนี่แหล้ว
บ่เป็นหยังมีหลายเมนูอยู่บ่เผ็ดอ่ะ
เออ เพิ่งเคยปลูกเทื่อแรกแล้วนี่พันธุ์นี่แล้วก็เพิ่งเคยกินเทื่อแรกนำ อืมบ่คิดว่าสิมีบักพริกหวานมาโลกไว้นี่ นะครับอืม เบิ่งติล่ะ
เก็บหมดเลยบัดนี้
<laughs> บ่ ยัน ยันต้นเขาไปเลี้ยง
อ๋อ
เออยันเลี้ยงยันต้นมันเลี้ยงหน่วยบ่ไหวอ่ะมันดกแห้ง
ก็เลย
บ่บ่บ่เพื่อคือเฮาฮู้เนาะแบบเฮาย่านมันเลี้ยงบ่ไหวนะเพราะว่ามัน สังเกตสังเกตเบิ่งจากหน่วยเพิ่นแล้วนี่เห็นบ่นี่ เพิ่นเริ่มจะเห็นซี่ๆแล้วคันเฮาบ่เก็บเฮาบ่ได้กินแท้นะครับ
เริ่มเนาะ
คันคัน
ย่านมันหมดอายุว่าซั่นเนาะมีบ่
แม่นคัน <laughs> บ่คันเพิ่นบ่ดกแห้งอ่ะเฮาก็สามารถปล่อยไว้ได้เนาะแต่ว่าอันนี้เฮาย่านเพิ่นเลี้ยงบ่ไหว เฮาก็เลยต้องเก็บนะครับ เพราะว่ามื้อแลง
เบิ่งเก็บไปเก็บมาเต็มถาดเลยบัดนี้
แม่นเพราะว่ามื้อแลงเฮามีเมนูถ่าอยู่หลายเมนูอยู่
สง สงสงสัยหนูสิได้แบ่งไปเฮ็ดกับข้าวแล้วล่ะเนาะบัดนี้
<laughs> เฮาเฮามี
<laughs>
เฮามีเมนูหลายเมนูอยู่เห็นบ่นี่เบิ่ง เบิ่งต้นเดียว
หลายแห่ง
<coughs> เบิ่ง บ่แม่นต้นเดียวดอกสองต้น
ยังอีกยังอีก
นี่นี่สองต้นก็ต้นนี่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 เมื่อกี้เก็บไปนี่
<laughs>
นี่
ตอนนี้ยังเก็บบ่หมดเลย
นี่ยังเหลือบักหลายด้วยนี่ ยังเหลือบักหลายด้วยนี่ดิเบิ่ง นี่แต่ว่าต้นนี้เพิ่น เพิ่นโอเคแล้ว นี่ อันนี้ก็เอิ้นว่าบักพริกบักพริกเง่า เบิ่งนี่สองต้น
สมซื่ออหลีเนาะ สมซื่อแฮง
สองต้นเห็นบ่คุ้มอันนี้ก็บักพริกในกองโฟมนะครับเนาะปลูกบ่ยากนะครับเนาะ
จ้ะเบิ่ง
ลงไว้เดือนกว่าๆก็ได้เก็บหน่วยแล้วนะครับคันปลูกในดินบักพริกนี่ประมาณสองเดือนเด้อจังสิได้จังสิออกดอก
หากเพิ่น
นะครับตอนนี้เดือนกว่าๆแล้ว
อันนี้ออกดอกแต่เดือนหนึ่งนะ
แมน <laughs> โอเคครับพี่น้องก็มามาอัปเดตให้เบิ่งประมาณนี้เด้อครับเด้อสำหรับบักพริกในกองโฟมนะครับเดี๋ยวถ้าติดตามตอนต่อไปว่าเพิ่นสิสุกบ่
จ้า
<laughs> ครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม